โลกเนี่ยกำลัง คือในมุมหนึ่งเนี่ยหลายคนก็กังวลโดนัลด์ทรัมป์ขึ้นมาในโลกอาจจะสับสนวุ่นวาย พอประมาณนะโดยเฉพาะเรื่องของสงครามทางการค้าแต่อีกด้านหนึ่ง โลกที่มีปัญหาสงครามมายาวนานจากกรณียูเครนรัสเซียยูเครนเนี่ยก็ดูมีแนวโน้มทิศทางที่ดีขึ้นเพราะอะไรเพราะลำพังยูเครนเนี่ยไม่สามารถที่จะทำสงครามยืดเยื้อยาวนานแบบนี้ได้ถ้ายุโรปและอเมริกาเนี่ยไม่
ค่ะ อืม
support ไม่สนับสนุน ล่าสุดเนี่ยนะครับมีการพูดคุยกันระหว่าง ตัวแทนของอเมริกากับรัสเซียโดยรัฐมนตรีต่างประเทศทั้งสอง ทั้งสองประเทศเนี่ยไปพูดคุยกันที่ ซาอุดิอาระเบียนะครับกรุงริยาดประเทศซาอุดิอาระเบียแล้วก็ได้ข้อสรุปกันมาระดับหนึ่งซึ่งลำดับต่อไปเนี่ยเขาก็จะมีการพบปะกันนะครับระหว่างประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์กับประธานาธิบดีปูตินนะ ประธานาธิบดี โดนัลด์ทรัมป์เนี่ยนะครับก็ออกมาตำหนินายเซเลนสกี้
ค่ะ
นะบอกเซเลนสกี้นี่แหละเป็นคนที่ทำให้เกิดสงครามรัสเซียยูเครน นะนี่นี่หนาวเลยนะครับทรัมป์เนี่ยนะครับ ออกมาพูดหลังจากที่มีการเจรจาครั้งแรกเลยนะครับระหว่างอเมริกากับรัสเซียในประเด็นที่เกี่ยวกับ สงครามรัสเซียยูเครนนะครับโดยทรัมป์บอกว่าเขาอาจจะพบกับประธานาธิบดีรัสเซีย นะในเดือนนี้แล้วบอกว่าเซเลนสกี้เนี่ยมีส่วนผิดที่ทำให้รัสเซียเนี่ยต้องบุกยูเครนและเขาบอกว่าทำไมถึงยูเครนถึงไม่ได้รับเชิญเข้าร่วมโต๊ะประชุมด้วย
ค่ะ
เซเลนสกี้เนี่ยไม่พอใจมากนะแต่ก็ทำอะไรไม่ได้ได้แต่บ่นว่าทำไมไม่คุยกันเรื่องยูเครนทำไมไม่เชิญผมไปด้วยนะครับทรัมป์บอกว่า
อ่า
ผมคิดว่าผมมีอำนาจที่จะยุติสงครามนี้ได้ และผมคิดว่ามันดำเนินไปได้ด้วยดีนะแต่ในวันนี้ผมได้ยินว่าคุณบอกว่าคุณไม่ได้รับเชิญก็คุณอยู่ที่นั่นมาสามปีแล้ว
อืม
นะคุณควรยุติมันเสียทีคุณไม่ควรเริ่มมัน นะคุณทำข้อตกลงได้ผมก็ทำข้อตกลงเพื่อยูเครนได้นะครับ เมื่อถูกถามว่ารัฐบาลของโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยจะสนับสนุนการเรียกร้องของรัสเซียให้มีการเลือกตั้งในยูเครนเป็นส่วนหนึ่งของข้อตกลงสันติภาพหรือไม่ทรัมป์บอกว่าตอนนี้เนี่ยนะครับเซเลนสกี้เนี่ย คะแนนนิยมลดลงเหลือ สี่เปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง
ค่ะ
นะและก็ตั้งข้อสังเกตว่าที่ เซเลนสกี้ไม่กล้าจัดเลือกตั้งเพราะคะแนนตัวเองตกต่ำหรือเปล่า
อื
อ่าประมาณอย่างนั้น
ม ค่ะ
นะ